ขอโทษค่ะ ฉันไม่คิดว่าคุณอยู่
คุณเข้ามาเถอะ คุณจะเข้ามาเปลี่ยนดอกไม้ไม่ใช่เหรอ คุณเข้ามาเปลี่ยนดอกไม้ทุกวันเลยเหรอ
คุณล่ะ เข้ามาทำอะไร
ผมเข้ามาดูลาดเรา จะให้แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด เผื่อโดนไล่ออกมานอนนอกห้องแบบเมื่อคืน จะได้ไม่ต้องนอนโซฟาให้ปวดหลัง ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ คุณยังคิดถึงอาร์มอยู่ไหม
คิดถึงสิ คิดถึงทุกวัน อย่างน้อย พี่อาร์มก็ไม่เคยทำให้ฉัน ต้องรู้สึกแย่เหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
พี่จะทวงความยุติธรรมให้แกเอง
สวัสดีครับ นัดเพื่อนอาร์มครับ มีอะไรหรือเปล่าครับพี่
พี่ขอเบอร์นัดหน่อยสิครับ พี่มีเรื่องอยากจะคุยด้วย ขอโทษที่รบกวนนะ พี่มีเรื่องอยากจะปรึกษา
ได้ครับพี่ เรื่องอะไรครับ
เรื่องการตายของเจ้าอาร์ม เกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์ใช่ไหม
มันเป็นความลับทางราชการนะครับ ผมคงบอกพี่ไม่ได้
ที่นัดพูดแบบนี้ แสดงว่ามันมีมูลความจริง
เอาเป็นว่าพี่เอกไม่ต้องห่วงนะครับ เจ้านายผมให้ตามสืบเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
จริงเหรอนัท งั้นเอางี้ได้ไหม พี่อยากเจอนัท อยากคุยต่อหน้ามากกว่า
ก็ได้ครับพี่ แต่ผมขอเช็คคิวผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อความบอกพี่อีกที
ได้เลยนัท พี่จะรอนะ
ขอโทษที่รอนะครับผู้กอง
ไม่เป็นไรครับคุณประหลัด
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ